อย่าฮัลโหลนะครับผมอยู่ผมเอ็นกิมะ วันนี้เราอยู่กันในแนะนำอนิเมะพากย์ไทย ภาคที่สอง ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์เมื่อห้าวันก่อนมา ผมก็นานๆทีถึงจะเข้าไปเช็คคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่นานๆทีหรอก เข้าไปดูคลิปตัวเองนี่แหละ ก็ไปเจอคลิปที่น้องไนท์เขาบอกว่าไนท์ไนท์ห้าหกเจ็ดแปดนะ ที่ได้รางวัลเออแจกรหัสเกม Selection ไป เขาบอกว่า เออทำไมไม่บอกชื่อตัวละครล่ะครับ มีแต่คำหยาบ พูดก็พูดแต่คำหยาบ เออคือว่านะครับ ผมขอโทษจริงๆที่พูดเรื่องตัวละครนะ ว่าบางบางอันผมจำไม่ได้แล้วผมก็ไม่ชอบไปหาข้อมูลของใครด้วย เหมือนไปขโมยของคนอื่นมาครับ แต่ว่าเรื่องคำหยาบเนี่ยก็ มันต้องมีกันบ้างนะครับ เพราะว่าชีวิตจริงมันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนอนิเมะเสมอไป ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็บางชื่อก็จำไม่ได้เพราะว่าอนิเมะที่ผมดูนานแล้ว นะครับ <coughs> โอเคมากับเรื่องแรก มาเฟียมนตรา มือปราบกำราบหัวใจ พระเอกชื่อว่า เออ เบต้า หรือเบโต้อะไรเนี่ยครับ ผมฟังแล้วมันฟังไม่ชัด พระเอกก็เป็นมาเฟียเนาะ เป็นมาเฟียแต่ว่า มาเฟียเนี้ย มันอยู่เอยต้องเล่าว่า <coughs> มีเกาะแห่งหนึ่งเป็นเกาะการค้าขาย ที่มีชื่อว่าเรตาโรเรตาโรดอะไรแหละ แล้ว บนเกาะนั้นมีมาเฟียกลุ่มหนึ่งที่คอย ครองไอ้เกาะแห่งนั้นอยู่เป็นมาเฟียที่เป็นพวกจิตใจดีนะครับ เป็นพวกเออแบบว่า คอยช่วยเหลือชาวเมือง แล้วพระเอกชื่อว่าเบโต้หรือว่าเบต้าแหละ ไปชอบที่นี่แห่งเมืองนี้ แต่ว่าที่ไหนได้ มีเพื่อนมันอีกคนนึงไม่ใช่เพื่อนหรอกคู่แข่งกัน ชื่อว่า มอร์มอน ก็ได้ชอบเจ้าหญิงเหมือนกัน แล้วคราวนี้ก็มีการแข่งต่อสู้ที่เอารางวัลราชากับ เออ จะใครชนะจะได้ เจ้าหญิงเป็น คู่ครองแล้วก็ จะได้สิทธิ์เป็นราชาด้วย ก็เลยจัดการต่อสู้ขึ้นมา ซึ่งพระเอกกับมอร์มอน ก็หมายปองราชินีทั้งคู่ แต่ว่างานนี้สงสัยต้องลำบากครับ เพราะการต่อสู้นี้ มีพลังวิเศษด้วย ก็คือว่าการต่อสู้เป็นคู่พลังวิเศษด้วยครับ คนทั้งเกาะที่เป็นมาเฟียกลุ่มมัน คนทั้งเกาะที่เป็นมาเฟียมีพลังวิเศษของตัวเองแตกต่างกันไป ก็เลยต้องต่อสู้ <coughs> เพื่อ จะได้ตัวเจ้าหญิงมาเป็นคู่ครอง โอเค กับเรื่องต่อไป โอเคครับ ก็มากับเรื่องนี้ สึบาสะสงครามเทพข้ามมิติ เรื่องก็มีอยู่ว่าพระเอกเป็นนักโบราณคดี หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ได้ไปศึกษา ในที่ที่แห่งหนึ่ง ที่มันศึกษานานแล้ว แล้วก็ มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับโบราณสถานแห่งนั้น แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นนางเอกชื่อว่าซากุระ โดน แยก แยกปีก ปีกนี่คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ แยกขนอะไรออกไม่รู้ แล้วก็กระจายไปตามเวลาอะไรต่างๆ กระจายไปที่นู่นที่นี่เต็มไปหมด ก็พระเอกที่ชื่อว่าชาวหลัน ก็ได้มาเออยังไงวะ เออยังไงเออ ได้ไปรวบรวม ขนนั้นเพื่อเอากลับมาใส่ให้นางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยหลังจากที่เสียขนนั้นไปก็เสียความทรงจำไปเช่นกัน พระเอกก็เลยต้องการที่จะเอาขนนั้น กลับคืนให้กับนางเอก เพราะอยากให้เขาจำ อยากให้ซากุระจำเขาได้อีกครั้งหนึ่ง พระเอกก็เลยไปขอร้อง เออ อะไรนะ แม่มด ซึ่ง น่าสนใจมากครับแม่มดคนนี้ ผมไปเจอแม่มดคนนี้ตรงกับอนิเมะเรื่องหนึ่ง เรื่อง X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  Holic มันไม่ใช่หนังแนวลามกอะไรหรอกครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมคิดโปรโมทอันนึงไว้แล้ว เดี๋ยวค่อย เอ้ยไม่ใช่โปรโมท ไอ โปรเจกต์อันนึงไว้แล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู ซึ่งแม่มดคนนี้ ก็บอกว่า จะช่วยส่งไปดาวต่างๆ เพื่อไปหาของ แต่ว่าต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ซึ่งสำคัญที่สุดสำหรับพระเอกก็คือ เอออีผู้หญิงเนี่ย ต้องการช่วยอีผู้หญิงนี้ใช่ไหม พระเอกก็ต้อง มอบสิ่งแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นชีวิตของพระเอกเอง พระเอกก็บอก เพื่อที่จะช่วยซากุระให้ได้ ยอม เสีย ยอมจ่ายด้วยชีวิต ก็มีอีกสองคนเดินทางไปด้วยครับ ก็ มีความหวังในการต่อสู้ ไปดาวต่างๆ ไปกาลเวลาต่างๆ เพื่อจะต่อสู้กับคนนู้นคนนี้ เพื่อจะเอาขนนกกลับมา ก็มีคนมาขัดขวางหลายคนครับ แต่ว่าก็ ฝ่าวิกฤตไปได้ ตอนนี้มีหลายภาคมากเลย ก็ เออสวยแล้วไง แล้วผมจะรู้ไหมนะว่ามันจบตอนไหน แต่ผมจะทำไว้ให้แค่สองภาคแล้วกันนะครับ เอาลิงก์ไว้แค่สองภาคคือก็ไปติดตามกันเองนะครับ เพราะว่า ผมก็ติดตามไม่จบเหมือนกัน มันหาไม่ได้ครับ ช่องจะดู โอเค อยู่ก่อนแป๊บ เดี๋ยวไปกับเรื่องต่อไปเรื่องที่สาม เรื่องนี้นะครับ ก็คือเคนอิจิลูกแกะพันเสือเป็นเรื่องของเคนอิจิที่ เป็นเด็กอ่อนแอ ไม่กล้าสู้กับใคร แล้วก็ได้ไปเออเรียนไอเขาบอกเลยว่านิสัยของเขาคือ ไม่ชอบการต่อสู้รักธรรมะ แต่ว่าตัวเองอ่อนแอ คราวนี้เขาอะต้องการจะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าตัวเอ้ยคนที่อ่อนแอกว่าตนเอง ซึ่งวันหนึ่งเขาได้เจอกับคนแก่ที่กำลังโดนมาเฟียหาเรื่อง เขาก็จะเข้าไปช่วย แต่ก็โดนซัดหมอบเอ้ยแต่ก็โดนซัดกลับมา มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ มิอุ นี่แหละครับ เข้ามาช่วย เออคนแก่นั้นไว้ แล้วก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าให้ชิรามะเคนอิจิซึ่งเป็นพระเอก มาฝึกฝนที่ไอ้โรงฝึกที่เขาฝึกอยู่ก็คือบ้านของมันเอง พระเอกก็ตอบตกลงไปครับ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่โรงฝึกนั้น ฝึกโหดมากครับ แต่ว่ามีรุ่นพี่ชมรมหนึ่งวันต่อมามีรุ่นพี่บอกว่าถ้าหากเขาเอาชนะ เอ้ยไม่ใช่รุ่นพี่หรอก ถ้าเขาเอาชนะเด็กคนนั้นไม่ได้ ก็จะ ก็จะต้องออกจากชมรม เคนอิจิก็รับคำท้าไปครับ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์เคนอิจิก็ได้กลับมาต่อสู้ ซึ่งฝีมือในการต่อสู้ของเขาพัฒนาขึ้นเพราะโรงฝึกแห่งนั้น เขาก็เลยสมัครเข้าเป็นลูกศิษย์ของโรงฝึกแห่งนั้น แล้วก็ฝึกวิชาด้วยกันทุกวัน ด้วยความโหดเหี้ยม แต่ว่าหลังจากเขาก็ไม่มีความท้อความแท้ครับ เพราะว่าได้อยู่กับหญิงที่ตัวเองรัก นี่คืออะไร ไม่รู้ ช่างครับ ไปกับเรื่องต่อไปครับ เรื่องที่สี่โอเคครับ ตะกี้ผมไปหาข้อมูลมา ไม่ได้หาข้อมูลหรอก ผมไปเจอภาพภาพหนึ่ง ซึ่งผมสงสัยมาก เฮ้ย นี่มันคนละเรื่องกันนี่หว่า ซึ่งจากเรื่องนี้ครับ ชื่อว่า Devil Survivor ทู ผมก็คิดไม่ได้ว่ามันต้องมี Devil Survivor วัน โถ่ยผิดพลาดมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เอา Devil Survivor ทู ไปก่อน เดี๋ยว Survivor วันค่อยทีหลัง Devil Survivor ทู พระเอก พระเอกชื่อว่าฮิบิกิ เป็นคนที่เรียนเก่ง หน้าตาดี ร่าเริง perfect ชัดๆก็ได้ เออรู้จักกับแอปแอปหนึ่งที่เขาดาวน์โหลดมา ตอนแอปนั้นเอาภาพมา ซึ่งเป็นภาพระหว่างที่เขากำลังจะตาย แต่พระเอกก็คิดว่าไม่น่าจะใช่มั้ง แล้วรถไฟก็ขับมาครับ พุ่มรถไฟเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ซึ่ง ผมงงมันทำเป็นได้ไงวะก็ ก็มีคำถามขึ้นมาในแอปที่พระเอกโหลดมาว่า อะไรวะประมาณว่าจะอยากจะอยู่ต่อหรือว่าอยากจะตายเขาบอกอยากอยู่ต่อครับใช่เลย แล้วพระเอกก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ได้เจอกับพวก monster อะไรเยอะแยะ แล้วพระเอก พระเอกน่ะอยู่เออต้องเล่าเรื่องของเพื่อนพระเอกก่อนเพื่อนพระเอกชื่ออะไรไม่รู้ เออแล้วก็พระเอกนะครับพระเอกก็ แบบว่าอุ้ยอธิบายไม่ถูกละ เออ ก็ได้ต่อสู้กับ monster พวกนั้นง่ายๆแต่แล้วพระเอกก็หายตัวไป แล้วฉากนี้ก็เป็นของเพื่อนพระเอกกับอีผู้หญิงซึ่งตามหาพระเอก แต่ระหว่างตามหานั้นพระเอกก็ได้ไปเจอกับเออผู้ชาย ไม่ใช่เพื่อนพระเอกก็ได้ไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังต่อสู้ monster แล้ว monster ก็โจมตีพวกเขา พระเอกโผล่มาด้วย เออฮิบิกิเนี่ยโผล่มาด้วย ความสง่างามครับความสง่างามมาก ได้เอาเออเขาเรียก monster ของตัวเองมา มันอัญเชิญ monster ได้นะครับหลังจากที่ตายไปแล้ว เป็นสัตว์ในตำนานครับเป็นเสือ เฮ้ยผมก็เฮ้ย อะไรวะมันทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมพระเอกทุกเรื่องมันต้องมีพลังพวกพลังวิทรงวิเศษอะไรพวกนี้ อันนี้ส่วนตัวผมนะ แต่อนิเมะมันก็ต้องเออเนาะ พระเอกก็ต้องเก่งอยู่แล้วแหละ พระเอกพระเอกกากคงไม่มีหรอกในอนิเมะ หลังจากนั้นเรื่องราวเป็นยังไงไปติดตามต่อครับ ผมดูไม่จบ ก็เข้าใจเดี๋ยวผมต้องไปดู Devil Survivor หนึ่งด้วยโอเคหยุดแป๊บ โอเคครับกับเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้าย Steins Gate ฝ่าวิกฤต อ๋อเดี๋ยวพิชิตเวลา เรื่องนี้พระเอกที่เป็น ที่ชื่อว่า เออ โอคาเบะคินทาโร่ ก็จะว่าไงวะ ฉันคือ คำผมนี่งงกับพระเอกเลย ฉันคือโอคาเบะคินทาโร่เป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องหรือเปล่าที่มันพูดมันมีนามแฝงอันอีกอันหนึ่งนะที่มันแต่งขึ้นเอง ก็พระเอกเป็นชื่อว่าโอคาเบะคินทาโร่เป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องครับคิดว่าตัวเองโด่งดังจนต้องถูกองค์กรไล่ล่า คิดเองครับพระเอกก็แค่นักวิทยาศาสตร์กากๆนั่นแหละ ซึ่งพระเอกเนี่ย ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับ time machine ครับ ซึ่งเป็นการย้อนเครื่องย้อนเวลา ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ อุ้ย น่าดูมาก ในหมู่การเวลาที่ผมดูมานะเรื่องนี้ ออกแนววิทยาศาสตร์ ซึ่ง คนเขียนเนี่ย ก็เอาเรื่องในโลกจริง มาเขียนในอนิเมะ เอ้ยในมังงะ แล้วก็กลายเป็นอนิเมะ ผมโคตรชอบครับเรื่องนี้ ผมคิดว่าเฮ้ยเขาคิดได้ไงอ่ะ คือก็อุ้ยแปลกใจมาก ผมนี่ถึงกับตึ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 บเลย หลังจากที่ได้ผมดูเรื่องนี้ครับ ผมก็ตั้งใจเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมา ประมาณสองสามวันครับ หลังจากนั้นก็หลับในห้องเหมือนเดิม ก็นะ ก็ฟังครูพูดมากแล้วมันง่วง ออกเรื่องมากไปแล้ว พระเอกก็ได้ไปเจอนางเอก เอาเอาย่อๆเลย พระเอกได้ไปเจอศพนางเอกที่โดนแทงแล้วเสียชีวิต พระเอกได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนตัวเองว่านางเอกน่ะโดนแทงเสียชีวิตอยู่บนอาคาร เออประชุม ซึ่งพระเอก ก็ได้ส่งข้อความไปปุ๊บพระเอกก็ได้ย้อนเวลา จากนั้นพระเอกก็มาถามเพื่อนพระเอกว่าได้ข้อความจากฉันไหมที่ว่า ไออีผมแดงเนี่ย โดนแทงเสียชีวิต ซึ่งวันที่พระเอกส่งคือวันนั้นครับ วันเดียวกันกับที่พระเอกย้อนเวลา แต่เหมือนกับส่งไปในอดีตอีกสามวันที่ผ่านมา พูดง่ายคือ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับพระเอกส่งไปวันที่ยี่สิบ แต่ว่าข้อความเข้า วันที่สิบเจ็ด ผมเลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้แม่งน่าดูแล้ว ก็ เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมถ้าผมเล่าไปอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะเฉลยหมดเลยว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็มันเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามครับ ก็ไปติดตามกันดู โอเคครับ คราวนี้ผมจะมาโปรโมท channel ก็เป็น channel เปิดใหม่ เมื่อไม่กี่วันนี้เอง เขาบอกว่า ผมก็ตกลงเขาว่าจะโปรโมท channel ให้ ก็มาทำตามที่บอกครับ channel นี้เป็น channel ที่น่าสนใจนะครับผมว่า ถ้าอยู่ไปอีกนานเนี่ยผมว่าต้องมีอนิเมะอย่าง Angel Beats นี่เห็นไหม เป็นอนิเมะที่ผมชอบชอบแบบชอบมากๆครับ ขอบคุณมากที่เอาลงมาให้ลิงก์เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ผมก็ลิงก์หายแล้วเนาะ ก็ channel นี้เป็น channel เกี่ยวกับอนิเมะครับ แนะนำอนิเมะ ซึ่ง เพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยมาติดตามเขาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เขาให้เขาลงคลิปไปเรื่อย ผมจะได้มีที่พึ่งพิงในการดูอนิเมะ ใช่ปะ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาบอกให้ไปติดตามกันดู ก็โปรโมทไปแล้วนะครับ สำหรับช่องนี้ Feeling Anime Thailand ครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรพูดแล้ว See you next day เอ้ย ถุยพี่เอกแล้วนะ See you next time ขอฝากไว้นี้ครับ กูรักครับผม